ราคาผักวันนี้วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบบาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ เจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง หนึ่ง บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สอง บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ เจ็ด บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น ห้า บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งนากิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง ห้า บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีไทยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง ยี่สิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ หกสิบหก บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น สิบหก บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง ยี่สิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง ยี่สิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบโหระพากิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบชะพลูกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ สิบแปด บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายซอยกิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ หกสิบสี่ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกหอมกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าแก่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สามสิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น ห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหยวกกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง ยี่สิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ ห้าสิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น หก บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สี่สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท ถั่วฟูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง หก บาท บวบงูกิโลกรัมละ สามสิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ สอง บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น หก บาท ชะอมกำละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกแคกิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบสอง บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สาม บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ เจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระจีนกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สี่ บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ หกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเปราะกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สิบ บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง หนึ่ง บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น ห้า บาท แตงร้านกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สี่ บาท ฟักทองเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์กลางกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น หนึ่ง บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สามร้อย บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ยอดผักปลังกิโลกรัมละ เจ็ด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวล่อกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หัวไชเท้ากิโลกรัมละ แปด บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง สอง บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ สิบแปด บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ เก้าสิบ สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สองบาทแปดสิบ สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ แปดสิบหก บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น สิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม จบการรายงานสรุปราคาผักวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ